มาต่อกันที่อีกหนึ่งรายงานนะครับกับตลอดห้วงเวลาของการต่อสู้ทางการเมือง นับตั้งแต่หลังการรัฐประหารเป็นต้นมาครับคนไทยส่วนใหญ่นั้นก็ข้องใจกับกระบวนการยุติธรรม โดยเฉพาะกับการทำหน้าที่ของตุลาการนะครับที่ตัดสินหลายคดีคาใจประชาชน และก็มีแนวโน้มว่าเข้าข้างพรรคประชาธิปัตย์โดยทำลายหลักกฎหมายอย่างชัดเจน เราจะไปติดตามรายงานจากทีมข่าว DNN ครับ
ไทยแลนด์หรือประเทศไทยในเวลานี้ปฏิเสธไม่ได้ว่ากำลังแสดงบทมั่วคลำหาทางออกของประเทศ โดยไม่มีทิศทางแต่ละกลุ่มล้วนใช้ความมั่วศาสตร์ทางด้านกฎหมายงัดออกมาเล่นงานฝ่ายประชาธิปไตยทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญศาลแพ่งองค์กรอิสระปปช กกต สว องค์กรสิทธิมนุษยชน พรรคการเมืองเก่าแก่อย่างพรรคประชาธิปัตย์ ภายใต้ผู้อยู่เบื้องหลังที่ปรากฏชัดเจนว่านั่นคือกลุ่มอมาตยาธิปไตย กลายเป็นคลื่นขนาดใหญ่โหมกระหน่ำฝ่ายประชาธิปไตยอย่างบ้าคลั่ง เพื่อที่จะให้รัฐบาลและสมาชิกฝ่ายประชาธิปไตยล่มสลายไปจากแผ่นดินไทย โดยไม่คำนึงถึงหลักการทางกฎหมาย เพียงขอให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมมีอำนาจเข้ามาจัดการฝ่ายประชาธิปไตยให้สิ้นซากก่อน การยืดเยื้อของม็อบประชาธิปัตย์โดยการสนับสนุนขององค์กรต่างๆพร้อมทั้งการสนับสนุนของศาลรัฐธรรมนูญและศาลแพ่งอย่างออกนอกหน้าโดยไม่แคร์สายตาชาวโลกและคนไทยเพื่อที่จะให้ฝ่ายประชาธิปไตยได้เรียนรู้ว่า ม็อบฆ่าใครอย่าแตะ โดยได้แบ่งแยกกฎหมายไว้จัดการพรรคเพื่อไทยและตระกูลชินวัตรเท่านั้น คนไทยที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยเสียเปรียบเรื่องความยุติธรรมมาโดยตลอด เพราะผู้ที่ทำหน้าที่รักษากฎหมายอย่างศาลรัฐธรรมนูญเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยม จะชี้ชะตาให้คุณให้โทษฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามได้เสมอ ดังจะเห็นได้จากกระบวนการตัดสินที่ค้านสายตาคนไทยมาโดยตลอด ใช้วิธีตัดสินความผิดตามใจฉันตามความพอใจและปล่อยปละละเลยพรรคพวกตนเองตั้งแต่ยุคของม็อบพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเรื่อยมาจนถึงม็อบประชาธิปัตย์ที่นำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏ การชี้ชะตาฝ่ายประชาธิปไตยอย่างมั่วๆที่ในกฎหมายไม่ได้ระบุไว้ เป็นการละเมิดสิทธิ์ของตนเองอย่างน่าอับอายที่ไปตัดสินให้คนไม่ผิดต้องได้รับโทษ ทั้งที่ผู้ถือกฎหมายต้องเที่ยงตรงมีความรับผิดชอบสูง และในเวลานี้กำลังจะเชือดรัฐบาลพร้อมนายกรัฐมนตรีให้ตายคาศาลด้วยข้อมูลมั่วๆและคำสั่งการของผู้ที่อยู่เบื้องหลัง โดยที่ไม่ต้องไปอ่านข้อกฎหมายในรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ ไม่ต่างจากศาลแพ่งที่วินิจฉัยไม่ให้ศูนย์รักษาความสงบปราบหรือสลายการชุมนุมม็อบประชาธิปัตย์ ซึ่งเป็นการวินิจฉัยที่ไร้คุณภาพนอกเหนือจากกฎหมาย อย่างไรก็ตามเชื่อว่าการทำเช่นนี้จะทำให้ประชาชนผู้รักประชาธิปไตยต่างลุกขึ้นต่อต้านทั่วประเทศ และหนทางเดียวที่จะเรียกความเชื่อมั่นด้านกระบวนการยุติธรรมให้กลับมาอีกครั้งต้องเริ่มจากการปฏิรูปตนเองและกลุ่มให้น่าเชื่อถือก่อน ซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่ยึดถือความมั่วให้คนบริสุทธิ์ต้องตายทั้งเป็น เพียงเพราะเขาคือนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง ทีมข่าว DNN รายงาน